สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับนายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ ดูดวงชะตารายเดือน นะประจำเดือนกันยายน 2564 นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะสมาชิกแฟนคลับทุกท่านนะครับ ผู้ที่สนใจในการดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นะครับ ว่าคุณจะวางแผนชีวิตของคุณต่อไปอย่างไรในช่วงโควิดนี้ นะครับแต่คุณจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะควรทำอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ประจำในเดือนกันยายนนี้ นะก็จะมี การโคจรของดวงดาวต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการโยกย้ายของดวงดาวก่อน นะก็จะมีดาวเกตย้ายในวันที่ 3 กันยายน 64 เวลา 16:46 น.นะครับ แล้วก็มีดาวอังคารย้าย นะในวันที่ 6 กันยายน 64 เวลา 01:27 น.ดาวศุกร์ย้ายนะครับเสิร์ชตำแหน่งก็เป็นเกษตรเนี่ย นะในวันที่ 8 กันยายน 64 นะครับในเวลา 14:41 น.นะในช่วงวันที่ 8 กันยาเนี่ยน่าจับตามอง นะครับ แล้วก็ในวันที่ แล้วก็ต่อมาดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ 17 กันยายน 2564 นะครับ ช่วงเวลา 16:34 น.เพราะฉะนั้นก่อนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายจะมีผล นะครับในวันที่ 16 กันยายน นะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเลข 1 ทิ้งท้ายนะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็จะพัก นะครับถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยในวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับ เวลา 5:32 น.นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณเดือนกว่าๆนะ ก็จะเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วก็คือช่วง 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชะตาชีวิตของหลายคนเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การที่จะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดี นะครับ หลายคนนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะซึ่งเดินมนไป นะบางคนก็อาจจะสมหวัง บางคนก็อาจจะไม่สมหวัง เมื่อขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของคุณ ถ้าคุณมีบุญเยอะ ยังไงส่งผลดีอยู่แล้ว ถ้าเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรไป นะครับ อาจารย์เคยบอกในดวงชะตาในคลิปเดือนรายเดือนแล้ว นะถ้าใครติดตามเนี่ยนะช่วงวันนี้ถึงวันนี้วันนี้วันนี้ นะว่าจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้คุณรอติดตามช่วงของเดือน พฤศจิกายน นะครับนะ ช่วงนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกในเรื่องของดาวพฤหัสบดีอย่างละเอียดเลย นะครับ ไปจนถึงนู้นนะ <laughs> อันนี้ยังไม่บอกเป็นความลับ ต้องเป็นทุกคนแหมชอบพูดอะไรซึ่งเป็นความลับซะเหลือเกิน นะ โอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญเนี่ย นะก็จะ ดับอยู่ที่สิงห์เพ็ญอยู่ที่มีน นะครับ ในวันที่ 7 กันยายน 64 เนี่ย นะแล้วก็วันที่ 21 กันยายน 64 นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูในแต่ละวันกันก่อน นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ในวันที่ 1 กันยายน นะครับ เดี๋ยวค่อยไปในเรื่องของการพยากรณ์ดวงดาวย้ายจะส่งผลต่อดวงชะตาคุณอย่างไร นะครับ อันนี้โดยภาพรวมนะครับ เหมือนกับตามปฏิทินน่ะ <laughs> ตามดวงทั้ง30 วันเลย นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันในวันที่ 1 เนี่ย จนถึงวันที่ 3 นะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยส่งผลน่ะชะตาชีวิตหลายคนเนี่ยจะมีความทะเยอทะยานเร่าร้อนใฝ่ฝัน มีความกระตือรือร้น นะครับ แต่การมุมานะของคุณนั้นเนี่ย ต้องระวังและรอบคอบให้มาก นะครับ อาจจะเกิดอุปสรรคมีปัญหา และรวมถึงในเรื่องของคดีความไว้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องรอบคอบให้มากนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาในวันที่ 4 5 6 7 นะครับช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะการเดินสะดุดหกล้ม ทำอะไรโดยความไม่ประมาทนิดนึง นะครับในวันที่ 8 9 ให้ระวังอาจจะมีคนมาใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงกับคุณ นะครับก็ต้องรอบคอบให้มาก นะในวันที่ 10 วันที่ 10 ถึงวันที่ 15 กันยายน นะครับช่วงนี้จะได้ลาภแต่ละครั้งมักจะมีปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้น กับดวงชะตาของคุณ ในวันที่ 11 นะครับถึง 15 กันยายนช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของชู้สาว อาจจะติดโรคต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะในดวงคุณ ต่อมานะครับในวันที่ 12 กับ 13 ดวงชะตาของคุณ นะครับก็ยังไม่ค่อยดีนะระวังในเรื่องของรักซ้อน รักสามเศร้านะครับแต่มันดวงชะตามาปรากฏขึ้นมามากกว่า1คน นะเพราะมีดาวมากกว่า ต่อมาในวันที่ 14 นะครับ 14 15 16 ช่วงนี้เนี่ยถือว่าดีนะเป็นวันที่ดีวันมหาโชค <laughs> เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภ นะครับและอาชีพการงานที่โดดเด่นเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ทั้งหมดเลย ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วย นะครับนะไม่ว่าจะเป็นอสังหาอะไรก็แล้วแต่ นะธุรกิจต่างๆในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์การเติบโตมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร นะครับ14 15 16นะในดวงชะตาของคุณ ในวันที่17เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับในวันที่18นะในวันที่18เนี่ยคุณอาจจะมีความคิดไอเดียโครงการงานโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับ แต่คุณก็ให้ระวังในเรื่องของความร้อนอกร้อนใจด้วย นะครับคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ นะครับในวันที่19บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับในวันที่20กันยายนในดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง นะ20ระวังไปถึงวันที่22กันยายน นะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระวังปัญหา ในเรื่องของความรักระวังการถูกทิ้งนะครับ ในวันที่21ถึงวันที่24นะครับจะได้รับความเดือดร้อนจากเพศตรงกันข้าม นะในวันที่23นะครับวันที่23เนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงต้องระมัดระวังปัญหาถูกหลอก นะครับอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจ นะต้องระวังให้มากโดยเฉพาะผู้หญิงจำไว้เลยผู้หญิงเนี่ยระวังวันที่23กันยายน ระวังถูกหลอกอาจมีภัยถึงตัวนะครับ ต่อมาในวันที่24 24 25 26นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยการงานนะครับการเงินไม่ค่อยประสบผลความสำเร็จมีรายจ่ายมากกว่า นะ24 25 26นะครับ แล้วก็27นะในวันที่28ไปถึงสิ้นเดือนในช่วงนี้ในเรื่องของวิชาการความรู้ นะครับต่างๆนะหรือในเรื่องของ ข้าราชการหรือครูอาจารย์ก็จะถือว่าดีนะ แต่ในเรื่องของอาชีพประมาณพวกนี้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการหาความรู้ต่างๆนะครับในดวงชะตา ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับดาวพระเกตย้ายราศีเนี่ยในวันที่3กันยายน 2564 เวลา 16:46 น.ดาวเกตก็เข้าสู่ในภพอาลีในดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหรืออุปสรรคหรือศัตรูต่างๆไม่หวังดีไม่มีความจริงใจด้วยนะครับพอมีเข้ามาก็มีเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีกุมพยายามอย่าสร้างศัตรูเพราะอะไรเพราะศัตรูของชาวราศีกุมในช่วง2เดือนนี้จะเป็นศัตรูที่กล้าแข็งนะครับก็คือไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับดาวพระเกตเนี่ยเป็นท่อนล่างของพระราหูซึ่งพระราหูได้ดื่มน้ำอมฤตไปแล้วคือเป็นอมตะคือไม่ตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังศัตรูให้มากนะครับศัตรูไม่ธรรมดาเลยนะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของบริวารมักจะนำความเดือดร้อนมาให้เจ้าชะตาด้วยเช่นกันมาดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอังคารดาวอังคารนี้จะย้ายราศีเนี่ยในวันที่6กันยายน64เวลา 01:27 น.ดาวอังคารย้ายเข้ามาตำแหน่งก็เป็นอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีนะครับก็ส่งผลให้คุณเนี่ยนะอาจจะเป็นคนที่เย่อหยิ่งในตัวเองด้วยเช่นกันนะครับในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีกุมเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ในดวงชะตานะครับในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคมเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับก็จะล้มหายตายจากไปนะหรือเพื่อนฝูงก็จะนำสิ่งที่ไม่ดีมาส่งผลให้กับคุณนะครับในเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนก็อาจจะตกงานย้ายงานบางคนก็อาจจะคิดจะเปลี่ยนงานเพราะไปต่อไม่ได้แล้วเปลี่ยนแนวทางในการทำงานดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ถ้าคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ก็เปลี่ยนไปเถอะนะครับเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นในดวงชะตาของคุณนะครับและรวมถึงในเรื่องของ สินทรัพย์ในเรื่องของพินัยกรรมหรือมรดกต่างๆนะครับหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนในด้านของการงานของคุณนะก็มีโอกาสที่จะได้รับด้วยเช่นกันในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆจากงานนะครับแต่ถ้าดวงชะตาใครเนี่ยพื้นดวงไม่ดีก็ต้องระมัดระวังความสูญเสียที่เกิดขึ้นมีเรื่องเสียทรัพย์สินนะครับมาดาวต่อมาเลยดีกว่านะครับก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะครับก็คือความอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะตั้งแต่ในวันที่8กันยายน 2564 นะครับเวลา 14:41 น.นะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับดาวศุกร์ย้ายมาส่งผลในทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือต่างๆและความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องหรือทรัพย์สินต่างๆก็จะประสบผลความสำเร็จคุณจะมีความสุขในครอบครัวที่ดีในดวงชะตาในช่วงนี้ตั้งแต่ 8 กันยายนเป็นต้นไปนะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานและการเงินจะมีรายได้ที่ดีเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะครับดาวต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์นี้เป็นดาวเจริญภพปัตตนินะครับคู่ครองของชาวราศีกุมเนี่ยนะดาวย้ายราศีในวันที่ 17 กันยายน 64 เวลา 16:34 น.ก็เข้าสู่ในภพมรณะปัตตนิมรณะนะครับเพราะฉะนั้นดวงของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงคู่ครองเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยหนักหรืออาจจะถึงคราวที่ล้มหายตายจากไปนะครับก็เรียกว่าเป็นดาวดวงกินผัวกินเมียนะในช่วงระยะเวลาในช่วงเวลา1เดือนนี้นะครับคุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนรักคู่ครองพยายามคุยกันให้น้อยๆดีที่สุดในดวงชะตานะครับในเรื่องของการทำธุรกรรมนิติกรรมหรือคู่สัญญาต่างๆควรทำด้วยตัวของคุณเองถึงจะดีนะครับถ้าคุณไปร่วมหุ้นกับคนอื่นมีเกณฑ์การจะล้มเหลวหรือถูกหลอกถูกโกงได้นะครับคือในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกอยากที่จะไปไกลๆนะครับนะไม่ใช่ไกลผู้ไกลคนนะคือหมายถึงการเดินทางไปกินข้าวไกลบ้านไปไหว้พระไกลบ้านไปต่างอากาศไปพักผ่อนประมาณนี้ในดวงชะตาของคุณนะครับต่อมามาพูดถึงดวงดาวที่สำคัญเลยก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับในดวงชะตาเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยหลายคนเนี่ยมาดูดวงกับอาจารย์เนี่ยบางคนก็พูดว่าเอ๊ะทำไมดาวพฤหัสมนมาแล้วยังไม่เห็นที่จะแบบดีขึ้นยังไม่ประสบผลความสำเร็จนะครับบางคนก็ประสบผลความสำเร็จก็มีบางคนยังไม่มีก็มีนะครับก็คือถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าสำเร็จก็ประมาณแค่ 20% เท่านั้นอีก 80% เนี่ยยังจะต้องรอคอยรถไฟขบวนต่อไปจากนี้ประมาณเดือนกว่าๆเพราะฉะนั้นดวงชะตาดาวพฤหัสบดีพักในตั้งแต่ 28 กันยายน 64 เวลา 5:32 น.ก็เข้าสู่ภพวินาศนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังประมาณเดือนกว่าๆนะในช่วงนี้คุณก็อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง นะครับคุณอาจจะเป็นคนที่มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะครับในดวงชะตาเนี่ยในช่วงนี้จะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษนะครับในด้านของโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภแบบฟุกๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับเลข5กับเลข7เนี่ยอยู่ในภพวินาศวินาศหมายถึงไม่คาดฝันนะครับเพราะฉะนั้นเลข5กับ7เนี่ยมันมีโอกาสประมาณ 50% นะครับอย่างไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเสี่ยงโชคอะไรก็แล้วแต่ก็เลข57เนี้ยก็ 50 50 <laughs> พอประมาณนะมาต่อมาเลยพูดพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในดวงชะตาพระจันทร์จะดับในวันที่ 7 กันยายน 64 เวลา 7:34 น.นะเพราะฉะนั้นพระจันทร์ก็ดับอยู่ที่ภพปัตตนิเพราะฉะนั้นความรักไม่ดีคู่สัญญาเจรจาก็จะมีปัญหานะครับไม่ค่อยที่จะให้คุณกับเจ้าชะตาสักเท่าไหร่นะครับในดวงชะตาในวันเวลานอนั้นและพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์เพ็ญเนี่ยในวันที่ 21 กันยายนนะครับ64 เวลา 7:05 น.จันทร์เพ็ญอยู่ที่ภพกับการเงินเพราะฉะนั้นในวันเวลานอนั้นการเงินคุณดีแน่นอนอุปสรรคปัญหาต่างๆทำให้คุณได้เงินได้ทองมีโชคลาภเข้ามานะครับโอเคอันนี้ครบแล้วของชาวลัคนาราศีกุมนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ